ใช้เหมือนพาราควอตทุกอย่างออกฤทธิ์เร็วภายใน สองถึงสี่ ชั่วโมงก็เห็นผลแล้วนะคะหญ้าก็จะเริ่มแห้งตายไปในที่สุดนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นยาน็อกนะคะ เหมือนพาราควอตเลย อันนี้เป็นสารตัวใหม่นะคะ ที่ชื่อว่าไดควอตไดโบไมด์นั่นเองค่ะอ่าสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เป็นยาตัวใหม่ที่ในประเทศไทยของเราเนี่ยเพิ่งจะมีนะคะ แต่ว่าทางต่างประเทศเนี่ยเขามีมานานแล้วนะคะ ก็เป็นตัวเลือกให้กับชาวสวนชาวไร่อย่างเราๆนะคะ ได้ลองใช้กันดูนะคะอ่าตัวนี้เนี่ยดีไม่แพ้กับพาราควอตเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสารกลุ่มเดียวกับพาราควอตนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสารกลุ่มเจ็ดนะคะอ่าแต่ว่าอ่าสารก็อะไรวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดดีไหม อ๋อ ก็สามารถที่จะใช้ฉีดในร่องได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนนะ อย่างไร่ข้าวโพด มันสำปะหลังนะคะ หรือจะใช้กับพวกไม้ผลก็ได้เช่นเดียวนะคะ เงาะลำไยลองกองอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ไดควอตไดโบไมด์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นยาตัวใหม่เนาะ บางร้านเนี่ยอาจจะยังไม่มีแต่ร้านของเรารวดเร็วทันใจมีให้ทุกคนได้มาลองใช้กันแล้วนะคะ